สวัสดีค่ะ จากร้าน tjautomax นะคะ ค่ะ วันนี้ลูกค้า อ่า โตโยต้าเวียนานะคะ รถเก่ามาก
คุยด้วยเลย ฟังด้วย
ค่ะ มาติดล้อล้อ Rocco ค่ะ ขอบ สิบเจ็ด
ใช่ ก็คือเป็นล้อหกรูโตโยต้า
ค่ะ
มันสามารถใส่ด้วยกันทั้งทั้งหมดครับคุณโบครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อ
ค่ะ
Revo Rocco ก็สามารถจะใส่รถตู้แบบนี้ได้ ใช่ไหมเพราะมันตระกูลโตโยต้าเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ไปดูล้อหลังสวยกว่าข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะปิดฝาให้อีกทีหนึ่งนะดูล้อหลังก่อนนะก็ใส่กับยางนะครับ ขนาด สองหนึ่งห้า หกสิบ
หกสิบเจ็ด
สิบเจ็ด ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
เป็นยางใหม่ป้ายแดงด้วยนะครับ
ใช่
เซตนี้ก็จัดอยู่ยาวเลย
มียางใหม่ไป เส้นนี้ราคาเร้าใจแน่นอนค่ะ
ขนาดนั้นเลยนะฮะ
<laughs> รอแท้ค่ะ ถ้า ถ้า ถ้าไม่แท้นี่เฮียต้นคืนเงินร้อยเท่าเลยค่ะ
เฮ้ย เองก็เวอร์ไป
<laughs>
แหมแต่
ค่ะท่านใดสนใจ
แต่ก็รับประกัน
รับประกันค่ะล้อแท้ ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ inbox เข้ามาคุยกับเราได้ค่ะ ค่ะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันมาค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ